ลองใช้เจ้ามันตับลองดูครับมันตับมินิ หมายเด็ดเจ็ดแปดเก้า เมื่อก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้คนมันรู้แล้วเข้ามาตีกันเยอะแล้ว ลองดูลองดูเผื่อมีเผื่อมีเผื่อมี อืม อืม โดนตีโดนตีบอกแล้วเผื่อมันมีบาป กัดมันตับไม่รอดหรอก อุ้ยหลุดข้างบนเฮ้ยมันพันมาหรือเปล่า วันนี้มาจังหวะดีครับผมน้ำมันขึ้นใหม่เนาะก็ เลยลองเลือกใช้เจ้ามันตับลองดูนะครับก็ กัดอีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์สวยๆเลย เมื่อกี้เหมือนมันมันกัดแล้วมันหลุดไปแล้วแล้วมันพันพันตัวมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ามันตับมินิครับผม สุดยอดมากครับ กัดจนได้ครับผมทนเสียงเล้าไม่ไหว เป็นเจ้ามันตับมินิครับ เสียงใบหลิวมันเคาะทำงานป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกัดเลยกัดกระโดดกัดตับเลยเนี่ยครับใส่เข้าไปครับส่งน้อยๆก็มิดเลยครับเหยื่อมันตัว สามจุดห้า เซนครับผมก็โอกาสติดปลาง่ายมากเลยแล้วตัวยางนิ่มกำลังพอดีนะครับโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ามันตับมินิครับผม มีวางจำหน่ายนะครับ ตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปครับผม ลองหาซื้อดูนะครับ โอเคครับผม สุดยอดมากครับ